ไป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 
ตีเดียวมาเร็ว
ย่อย่อ
อืม
เป็นยังไง
เสียงอะไร
เออแว่นถือดิ ย่อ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 
สปกินยาก
ตีนยังไงอะตีนอ่ะ
ขาเป็นกลัวจะตะเกียบ
เฮ้ย เออ ประกาศประกาศข่าวดีครับ OVER TD กดแปลกๆมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ เป็นเจ้าของสติกเกอร์สุดเกรียนกดแปลกๆได้ง่ายๆ เพียงแค่ search O V E R T D กดแปลกๆ ที่ร้านสติกเกอร์ไลน์อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะครับ สติกเกอร์อันสุดเท่ราคาไม่แพงเวอร์ ซื้อเลย กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยครับผมพบกับผมช่อง Over TD นะครับเราก็กลับมาเล่นเกมกันเหมือนเดิมนะครับนะอันนี้เรามาอยู่ใน map อะไรไม่รู้ครับมันเป็น parkour นะครับ map map โดดนะครับ กระโดดกระโดดนะครับไปพร้อมเราไปเลย อยู่กับแทนคุณเหมือนเดิมนะครับอันนี้มันให้มานั่งดูทีวีนะครับ
ไปขึ้นมานั่งขึ้นมา
โอ้ เก็บมุมกล้องว่า อันนี้มันก็จะพาพาแบบ warp warp เข้าไปในทีวีนะครับแต่โคตรเหลี่ยมตานะ
อาจจะเป็นแฟลชในโน้ตบุ๊กในโน้ตบุ๊กในโน้ตบุ๊ก
มาแล้วนะครับ อันนี้คือเราต้องกดข้ามคำพูดนะครับ
หัวโคตรโต เย้
ไปกดย่อใส่นอน
เกือบแต่แม่งถอดตาปากเลยว่ามันโคตรง่ายไอ้เหี้ย
อย่าตายนะถ้าเกิดแบบนี้ถ้าเกิดถ้ามีใครตายสักคนหนึ่งก็คือก็คือจะไปกันหมดเลยนะครับ ใช่ ไม่รู้ว่า เกมนี้มันมีมันมันจะจบกี่เกมครับในแมปนี้นะ อืมมีไอวอลตั้งด้วย นะครับ น้องคุณจะหัวโล้นนะครับ ตายแล้วกัน ด้านนี้แล้วเนี่ย มาครับ นี่น้องคุณยังเซียนน่ะ เออ เซียนเกิน แต่กระดานเดินกระดานทำไมเรื่องหัวร้อนเลย
ก็ไอ้ แบบนี้ละไอ้เหี้ยแบบแบบประกันตัวอันนี้ละนี่แบบนี้ละบอกเลยแบบนี้ละเนี่ยยาก
แม่ครับ ไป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 
ตีเดียวมาเร็ว
ย่อย่อ
อืม
เป็นยังไง
เสียงอะไร
เออแว่นถือดิ ย่อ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 
สปกินยาก
ตีนยังไงอะตีนอ่ะ
ขาเป็นกลัวจะตะเกียบ
เฮ้ย เออ ไปใหม่ไปใหม่กับน้องก้าหัวเขียว ย่อย่อย่อ
เอ้ยย่อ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 เกือบย่อมาทันย่อย่อมาทัน
เออ
ย่อ
เออ
โอ้ย
โดนละหัวต่ำมันนั่นนะ
โอ้ ย
เฮ้ย
หัว
เงี้ยวะ
ยังว่าไม่ถึงเลยอ่ะ
เออเงี้ยวะ
ถึงที่ดีซะ
กูโดดได้มึงรอบแรกวะ อืม เออ ไม่รู้ว่าด่านนี้มันจะผ่านง่ายหรือเปล่านะครับเสียงว่ามันนะ
ลาฟาอือ
ใครผ่านแล้วใครผ่านแล้ว
อันนี้มันจะลังกำลังจะได้เป็นลา
นี่ได้ออกเลย
ลาฟาอื้อ
บ่ได้ออกอ่ะ กลับไปเหยียบปุ่มรอเลย
มุมแม่งโคตรกว้างอ่ะ
มาเดี๋ยวนะครับ
ตอนนี้พี่ก็ได้ไปทำการลาฟาอื้อนะครับ
เอ้าสีเขียวก็เหยียบไปด้วยกัน
เหยียบไหมเหยียบไหม
เออ มา ผ่านแล้วนะครับ ผ่านต่อไป
นี่นะนี่นะ
อันนี้แล้วเนี่ย
อันนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะ
เดี๋ยวลงแล้ว
เออมืดๆเนี่ย โอ้โห
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยๆแตะไปมองก็ โอ้ย
โอ้เชิด โอ้เชิด
เออหลีชีดตัวเนี่ย
โอ้ชิดหัวโตๆเดี๋ยวข้ามลาวาเลยไอ้เหี้ย
หัวหัวหัวโตๆแค่นั้นเราอะ
ชื่อ ชื่อ
อือเอ้ย เกือบเลย เปิดไป
มามาต้องเหยียบเลย
อุ้ยอีกอันเดียวอีกอันเดียว
อืม โอ้โห
อีกหนึ่งอันนะครับอันนี้เป็นมีไม้ขั้นกลางนะครับ
ปึ๊บ
ระวังด้วยก็
สวยสวยมาโดดดีๆโดดดีๆโดดดีๆ
เฮ้ย หวาดเสียวใช่ไหม
สวยสวยสวย ใส่กับพัน
มา
ว่าด้านต่อไปนี้นะด้านต่อไปนี้นะเนี่ย
ด่านต่อไป มามา
ใช่เลยเฮียด่านลบลูกกระสุนด่านลบลูกกระสุน
เฮ้ยเร็วเถอะวะ
ลบ มันเร็วมันเร็ว วี
โดดแล้วก็
วีเหี้ยกูเกือบมาทันแล้วกูเกือบมาทันแล้ว
เฮ้ยเหี้ย ถือง่ายว่ะง่ายว่ะ
เกือบมาทันแล้วมาทันแล้ว
ง่ายอยู่ อันนี้น่าจะเป็นด้านสุดท้ายละนั่นเนาะ
ไอ้
ยังนะ
ไอ้ด่านเฮียนี่กูจำมึงได้
<laughs> เนี่ยนี่จำได้
ใต้แล้วแม่ง
ข้างหน้าเราเป็นลาวาไหมเนาะ
บ่นะ
ใครอยากให้ผมเล่น
เออใช่ใช่ใช่
เออนี่ไงใครอยากให้ผมเล่นแมปไอ้จระเข้ที่ว่าที่ที่ว่าที่ว่าให้อย่างนะไอ้ยิง
ให้ยิงปืน
ยิงไอ้ปืนนะครับ
เฮ้ยค่อยๆลุกค่อยๆลุกเออ
ไปไปอย่าไป เฮ้ย
จบ
จบแล้วดิ
จบแล้ว
เฮ้ย แม่นว่าแม่นมีอีกซะ
เอ้ยว่า
เก้าอี้ลอยเนี่ยเก้าอี้ลอยอ่ะ
ระดับ เดี๋ยวเราก็อี ก็อยู่นั่นวะ
เฮ้ยทีวีคม
ยังน่ะ
ไอ้ยังนะ
นาทีเหรอนาทียัง
ตีสี่สี่สิบเอ็ดเดียว
เดี๋ยวเป็นนาฬิกานาที
นี่ยังอ่ะ เกิดอะไรครับทุกคน
อืม
<laughs> มีเสียงด้วย
คือกูหันได้เบิ่งแต่ได้แผนที่เนี่ยหันเบิ่งยังไม่ได้
อันนี้คือขยับอะไรไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าจะมีอะไรต่อหรือเปล่าคือซูมเขาทีวีว่ะ
สูงกว่าอีกแล้ว
<laughs> ซูมเขาทีวี อ๋ออันนี้คือบอกชื่อคนสร้างนะครับคนสร้างแมปนะครับ อันนี้ยังอ่ะให้ห้าดาวเอาการจบแล้วก็
เย
คลิปนี้ครับก็ไว้ที่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้กับผมด้วยนะครับนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมอยากให้เล่นแมปอะไรต่อก็เม้นบอกมาได้ครับผมสวัสดีครับ
้
ประกาศประกาศข่าวดีครับ OVER TD กดแปลกๆมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ เป็นเจ้าของสติกเกอร์สุดเกรียนกดแปลกๆได้ง่ายๆ เพียงแค่ search O V E R T D กดแปลกๆ ที่ร้านสติกเกอร์ไลน์อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะครับ สติกเกอร์อันสุดเท่ราคาไม่แพงเวอร์ ซื้อเลย วิธีสมัคร YouTube Membership เพื่อรับสิทธิพิเศษ และสนับสนุนช่อง OVER TD กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของช่อง OVER TD แล้วก็กดปุ่มสมัครสมาชิก คลิกแตะเพื่อสมัครทำตามข้อความที่ปรากฏขึ้นเพื่อชำระเงิน วิธีการชำระเงิน สามารถชำระเงินได้หลายช่องทางมาก ไม่ว่าจะเป็นเครดิต เดบิต เรียกเก็บเงินผ่านค่ายมือถือ Shopee Pay True Money Wallet PayPal และเครดิตใน Google ท่านผู้ชมสามารถดูสิทธิพิเศษที่ท่านผู้ชมสมัครสมาชิก หลังจากท่านสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมสามารถดูเนื้อหาพิเศษสำหรับสมาชิกได้เท่านั้น คลิปเบื้องหลังกดแปลกๆก็มีนะ แล้วก็สติกเกอร์สำหรับการคอมเมนต์โคตรเท่ อย่าลืมเข้ามาสมัครสมาชิกกันเยอะๆนะครับ
Yes!